ห้า หุ้นสุดปังพลังงานบวก เดือนสิงหาคมทุกตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัพ ด้วยกลยุทธ์ได้กำไรตั้งแต่ซื้อคือ VI ในคลิปนะครับวิดีโอที่ อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ผมได้นำเสนอ เอส พี ซี จี หุ้นพลังงานไปนะครับ เขาขึ้น เอ็กซ์ ดี เมื่อ ยี่สิบเก้า สิงหาที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอไปวันที่ สิบห้า ตัวนี้นะครับ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่สอง อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ หุ้น วีคอม เทคโนโลยีนะครับ ตัวนี้บวกไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บี ซี พี นะครับ บางจากนะครับ บี ซี พี จี บวก สิบห้าถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Luxury นะครับ กองทุนรวม บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขอให้เพื่อนๆโชคดี สวัสดีครับ